ครับกับสาวน้อยมหัศจรรย์ ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเลือดเนื้อเชื้อไขพี่น้องชาวอุบล100%และตอนนี้เป็นลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษถิ่นฐานอยู่หันเนาะนะครับขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตารับรับพอปุ๊บ กอดของเลย
กูได้เตะหลอดไฟกับโต๊ะก็นึงอะนะ
มาบอกกูทำไมเปียก
ใช่ล่ะ เออหลอดไฟคนแตกแล้วบัดนี้นี่
ยังล่ะ
กูห่วงไฟกูไม่ได้ห่วงมึง
เอา หมดสวาแล้วเปียก
เอากูตกเวทีมึงก็มองกูติดเปียก
ทางโอเวอร์บน ห่วงไฟตลอดนะเจ้าค่ะ มึงเอ็นหลอด
อันมึงห่วงหลอดไฟติดเปียก โอ้ย โอ้ยกระสมัยันคักยันแน่แท้
ผู้ใดยัน
ที่สาม
มันสมควรสิยัน
ฮะ
ไฟกูสิติดบ่บาดนี้
เอานิ้วมึงแย่เบิ้ง แต่มันช็อตก็แสดงว่ามึงตาย มึงจะฝืนคือพอมึงไหล
ผู้ใดพอมัน
ใส่ มันมาฉีกอะโอ้ยจะเป็นทวงคักนอนอีกอะไร อุ้ยก็จะมาหลายคักหลายแน่ใช่ล่ะ
เนี่ย
ไม่ยังละอาว อันนั้นก็ โอ้ยมีหอขนมสอยหมอยมาขาย
สายไหม
จ้าโอ้อันนี้ไม่ยังอันนี้
นั่นแหละสายไหม
จ้า โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมากินตับกินปอดเด้อ
บุญหัวตลอดไฟเพิ่นบ่แตกมึง
เอาฝากในพี่ยุทธ
โอ้ยจะว่าผีเจ้า
มึงห่วงหลอดไฟกูเป็นหยังขนาด
นะ
ห่วงหลอดไฟกูนะ
มึงห่วงกูสิตายนี่เป็นยังมาเปียก โอ้ยกูเลี้ยงมึงมาแต่สักผัก
ไม่อย่าง
ตัว
โอ้ยไปเลย
สบายดีไหม
ไม่สบายก็จะมาดูมึงเหรอ
โอ้ พี่ ใหม่ไทยแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขทางเพศทุกท่าน
ข้าเจ้าก็มีประจำมาละ
กระเจียวจุ้มือพนันที โอ้ยหมอลำมาหอดเลย โอ้ยขอลองหลายๆตัวเด้อ
ได้ยัง
กันที่จ้างหมอลำกับพัฒนาสร้อยในดอกเลย
เอาเกี่ยวอย่างกับไส้กับการพัฒนา
โอ้ยสร้อยกับว่า รถบัสเกียร์มันเข่าโบหอดหนอ
อ่ะ
ทางเท่านึงมันปล่อยให้น้ำไหล
เออ
ทาง แง่กันมาจากสิรถกันไหล
เอาอีพัฒนาเราทางคนลาดยางวัดสุหวังเลยเห็นบ่
โอ้ย แต่ว่าเขามากจะเริ่นดิ
แต่เลื่อนตัว
จะเริ่นหูจะเริ่นตาไม่เห็นวัดว่าอารามเฮา
แมน
ร่มรวยอันร่มรวยพะ
ร่มรื่น
ร่มรื่นไปด้วยแม่ไปใช่ข้านมัสการพระเดชพระเข้าจุน
คุณเจ้า
เมื่อนี้เป็นบุญใหญ่ได้พอ
เอาบุญใหญ่ตัว
บุญประจำปีพี่น้องบ้านเขาอุ้ยบ้านมาคนไหลไปนี่
เอาเพราะหลายสิไปใส่บัตรราคาถือเนาะ
ไม่บัตรละบอแบนเด้อ
อะ
บัตรราคาถือยังไงเดี๋ยวนี้
เอาถือก็บัตรละ100
บัตรละร้อย
เออ
จะโอ้ย50 บาทสาธุเด้อเห็นเพิ่นถือลอตเตอรี่รางวัลที่
เออ
หนึ่งก็ได้
อันนี้
อันผู้ว่าให้ก็นั่งทุกข์อยู่หันล่ะ ก็ได้50หนึ่งอ้าว
มีสิบอีกแล้วดิ
เอาเศร้าหาสิบ พูดสังการ
แม่เจอครูแข้งมาไปไหนมาที่นี่หนาวป่ะเจ้า
โอ้ย พ่อ
ฮะ
จะมาขึ้นแม่บ่มแปมแต่
มันเป็นยังไง
ยาย ว่ามันกูใส่เป็นตะขี้เดียแต่แล้วมึงตะขี้เดียก็คุย พ่อ จ้าขอบคุณจ้า
ว้าเจ้าว่าหนาวตีเย่
เดี๋ยวพ่อพี่สภาพนี้ยังมาอ่านกินขอยยุตี้ ฮะ กับหมอลำนั่นแหละว่ามันใช้หนังหรอกเนี่ย พุ่นพนักทาซะก่อน
เออ
แต่กูศูนย์กูสี่คนบ่เรียกเลย
<laughs> โอ้ยอย่าหันดูเลยเท่าดากกันนะจักว่าตุ้มสิวจักว่าตุ้มฝาเว้ย
ยังจะมาตุ้มสิวตุ้มฝ่ายยังไม่ใส่เดี๋ยวนี้
เต็มดากกันนั่นแหละเกิดไม่ก็มีเพราะเหลี่ยมๆนี่
สังขั้ง
สังข้างนี่สิมาล่ามกินสูงแต่
มันพักผ่อนมาเพียงพอ
ไปเห็นอีหยังก็สิพักผ่อนมาเพียงพอ
มาหอดแต่4:30บุญ
เอา4 โมงเช้า เอาคือบ่พักคือบ่นอน
หนหวย
หนหวยหยัง
ออกแล้วออกแล้ว
แม่หยังออก
ผมสิรถออกกับประกาศ
เพิ่นเห็นหยัง
นั่นนี่
ไม่หยัง
ซอยดาวนั่นดิ โจ๊กไห่นั่นดิ บาทละ20 บาทบาทละ20 บาท
ว้าเขาเจ้าขนหมอลำเนี่ยขนเพราะงี้เต็มได้ถ้วยเอาได้คู่บักใหญ่เลย
นอนอยู่ใต้กุฏิหลวงปู่นั่นน่ะ
เป็นยังไง
ท่านบอกออกแล้วออกแล้ว
มีแต่ละวันยังไงทีวีมอเตอร์ไซค์จักรยานมีเบิด
โอ้ยพอกระนอนอยู่ใต้ข้างล่างห้องนี้ก็หลอกศูนย์
วางไหน
ออกแล้วออกแล้ว
ไม่ยังออก
โอ้ ปื้ด บ่แม่นธรรมดากระจกเบิด600
ปาดได้หยังแน่แม่ ปาดได้จักรยานเด้
รถดี ตู้เย็นกับยังซักผ้ามีแต่ตลาดผู้ใหญ่บ้านเมา
เจ้าจะบอกโพดหลาย
เพิ่นยิงคิวใส่กันบอกกันอีกเด้
บอกหลาน
เอาหลอดสีเขียวเอาหลอดสีเขียว
บอกหลานเจ้าของ
ปี
โตก็ซื้อก้อนตัวมือลงก่อน
เอารถซาเล้งกับรถยามาแก้วไปไว้บนบ้าน
เจ้าของอ่ะจกออกสีเขียวๆกันจ้ะ
อุ้ยว่าเป็นพ่อหยอกไปติ
เนี่ย
โอ้มาแต่ผุนได้นี่
ได้ไหน
จะมาแต่ใส่ก่อน ฮะ รัตนโพ จ้า เอออามาเงินเมียเงิน บอกพี่ มันว่าตั้งแต่หอดงามลองภาคก้อยใส่มึง เอาล่อหน้าล่อหลัง โอ้ยกูก็จะมาพอแต่แนวจังสี่แต่เนาะ วาสนาเนี่ยกูเกิดละพออยู่เลย
อย่าหันดูปะนั่นหลาย
โอ้ยคนมาหลายแต่พ่อ
เอางานถือแค่ว่าน้องบัตรถือ
มันว่าเป็นงานถือคนมารวมทำบุญบนงานไงได้บนจัดขึ้นเนี่ย
แมนอ้อมสังกะสี
ท่านสอสอกันมา
โอ้สวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีนั่นแหละ
โอ้ยลอยข่อยไหวหอสังกะสีไป
ว่าธรรมดาได้ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
สะดวก
มาตรฐานทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวาครับ
ห้องมีน้ำเปิดประตูเปิดว่ามีก่อนงะออกจากกันนึง บัดห้องมีน้ำมีก่อนมีขันบัด น้ำท่วมเต้นเต้นอยู่ล่างกับพอลง
ไม่ยังขวบ
ขี่ก้อนโทเชน ห้องสุดๆที่แรกนั่นน่ะ
ห่วย
เอ้ยมันล่างบ่ลง
เฮ็ดจังได๋
ศูนย์แล้วก็มือหยุ่ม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  ตามถอกลงไว้ไป
หลังปีใหม่แล้วมื้อนี้วันที่4ที่5แล้ว ลูกหลานคือสิกลับเมื่อบ้านเมื่อซองหลายแล้วเนาะกลับไปยามกรุงเทพกรุงไทยแล้ว
แม่ ลูกเต้ามุเจ้ามาแต่กรุงเทพบ่ มาบ่
มาบ่ เป็นหยังเจ้าไห้เฮ็ดหยัง
คือหอดอีแม่
เอาไปขึ้นฮอดเล่าเฮ็ดหยัง
ตะกี้คอยกลับไปงานกรุงเทพน้ำมู
โอ้ก็สิว่าเป็นหมอลำนี่นะ
แม่
ถ้าฮอดยามเทศกาลก็มายามบ้านยามซอง
กลับมาบ้านมาสั่นแต่ก็สอยมาแหวนแม่คอยไปคุยอยู่กลางบ้านคุณ
อู้ถ่ารถป้าแลนเข้าบ้าน
จ้างพอโต๊ะจีนมาเลี้ยงใต้บ้าน
ปื๊ดเลี้ยงพี่น้องเลย
นี่ละโตมาวันที่4ที่หามกราคมที่ขึ้นไปทำงานแม่คอยให้มาจัดประยุทธ์
ให้น้ำขึ้นฮอดลูกฮอดเต้า
คอยลักขายเข่าเล่า ปีนี้พ่ได้ขายแต่เข่า
ขายหยังกัน
ขายหอดเหล้า เงินเลี้ยงมูเบิก
อ่ะท้องใส่มาได้สนะ
ต้องใส่มา มันเมาเหล้าจะมาถอดจิ้มใจมันออกสี
ท้องปลอมก็สนะ
มันจะเป็นท้องปลอมเร็ว
นี่โดนปีได้จังไหนมายามพี่ยามน้องทางบ้านหนองบัวฮี
ว้ายน้องยังก่อน
หนองบัวฮี
น้องบัวฮี
ครับอันนี้หนองบัวฮีใหญ่ครับมันมีหนองบัวฮีหน่อยเจ้ที่ทีมงานหลงไปอยู่นั่น
เออ
ส่วนมากตั้งจีพีไปตั้งไปหาหนอง
มันก็มีสองอันต้นละน้อยกับใหญ่นี่บ่เพื่อนฮีนั่นน่ะ มันก็มี
บัวหมายความว่าบ้านหนองฮีน้อยเนี่ยคือทีมงานหลงไปทั้งพุ่น
แมน
ข่อยมาหอดอีกก้อนหมู
กันนี้ นอกจากว่าหีหมอยมาแต่ต่อ
หนองบัวฮี
ขออภัยด้วยค่ะเด้อสิ่งใดที่เราไปบ่เหมาะสมกันได้
ครับได้วัดได้ว่าพี่น้องจะไปถือไปซ่าได้พี่น้องเด้อปีหน้าฝากในเด้อวงใหม่พอดี
ได้
มีการมีงานนะครับจ้างสาวหน่อยแพงคิ้วกับไปเรื่อยๆตอนนี้
อุ้ยได้ยินข่าวว่าเพิ่นพัฒนาคักดิ
พัฒนาตัวปีนี้ซื้อรถแอร์ให้เห็นว่าเขามามีคันตั้งแต่กี่ขี่รถพัดลม
รถแอร์4 คัน
แมนครับซื้อรถแอร์ให้ขี่พร้อม
แต่ว่าขั้นก่อยจีนว่าจะขึ้นน้ำไหลแอร์ห้างทันที
รถไม่เลยครับ
ว่ามันเต่าอบไหม้กันเป็นยังไม่แต่สีเนาะ ขึ้นไปเบิ่งไปในกันฝนตกกันล่องเมืองเสร็จแล้ว
เป็นยังไง
โอ้ยว่ามัน จะได้เป้งน้ำออกจากรถ
ปีหน้าได้ซื้อเพิ่มอีก3 คันครับ
ซื้อรถหยัง
ซื้อรถบ้านนี่แหละ
ซื้อรถไปอีก3 คัน
ซื้อรถบ้านพอสิทธิ์อีกวงหนึ่งนี่
ฮะ
เป็นอีกวงหนึ่งครับสาวน้อยสอง
สาวน้อยสอง
สาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่เกิดรู้ไปน้องใบแต่เต้าบาท
ภายใต้การบริหารของบอสโจครับ
บอสโจอีก
เวทีเครื่องเสียงแบบเดียวกัน
โอ้
ระบบเครื่องเสียงไม่ต้องห่วง
ป่านั้น
แมนครับยิ่งใหญ่อลังการมีงานหน่อยงานใหญ่ครับราคาซอบๆครับนี่เตรียมมาแล้วพระเอกน้อยมาสมัครไปเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย เอามาเบิ่งเนี่ย
เอามาลูกๆแล้วเร็ว สุดยอดครับเพื่อนนี่
เก้าอี้มาเปียก เป็นทางนี้
พระเอกวงสอง
โอ้พระเอกไหม
ลาเอามาตัวขานี่ มีน้ำเสือมาขนแผง เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสู่
คุณสั่ง
วันทองเอ๋ย กูสิบุยเพมางชีวามึงจะต้องหมุน สั่งมาสุนแทกมือนี้ชีวาเจ้าสิบ่ยัง
นี่นะคุณพ้นลำเพิ่น
โอ้พระเอกหมอลำเจเลยจะมาขึ้นโอ้ยเบิ่งคักๆจะมาขึ้นหมูขึ้นจากน้ำแกงนี่จะบุญ มันคือพี่บาทเจ้าบ้า
ยาวา
โอ้ยเนาะ
สมมตินามไปตามท้องเรื่อง
โอ้มวนอยู่ตลอด
เขามาเองมีนามแล้วว่าขุนแผน
โอ้ย ซื้อหลวงซื้อไหลจะได้จะตั้งซื้อมาค่อยแฉง
ขุนแผน
ฮะ
เดี๋ยวนี้สิบบันสาหาบันลือ
โอ้ยมาขิวมาก
ว่าอีวันทองเมียข่อยมันหนีไปนี่สู่
มันชัวตัว ผัวไปลบเมียเหลี่ยมสู้
เจ้าคือหูเลี้ยงหูแล้ว
โอ้
ไม่เคยฟังมา
ในที่สุดมันก็มาอีอ๋อก็มาขุนสร้างอยู่นี่
นั่นจะลองหา
แผนเลยแผนมันเดี๋ยวนี้มันเจ็บอกปันไฟใหม่มันเจ็บใจปันฟ้า แม่นี่หลีหมอดูทำนายข่อยไว้ว่าปีใหม่ข่อยสิรวย
ฮะ
ปีใหม่ข่อยสิรวยข่อยสิรวยซะปีใหม่
เอาเจ้าไหนคือสิรวย
โอ้ยข่อยได้สองโตมาครั้งหนึ่ง
ฮะ
ข่อยได้สองโตมาครั้ง
เว้ยได้ตัวไหนบอกสู้ฟังแหน่
ข่อยได้28
ได้อยู่ใส่
จะบอกไอ้เด้อสิเปิ้น28ได้อยู่หัน
โอ้ย ตาผมมีคนหน่อยเฮ้ย
เนี่ย
มันบ่แม่นสองแปด
บ่ไม่ใช่แต่ข่อยเห็นกับตาหันน่ะ
ใครกูแปด
ใครจะได้ไม่ยามไม่ยิ่งไหม
มียิ่งมีใครใคร
โอ้โห มันออกสองครั้งแปดออกสองครั้ง
บักภาคเอ้ยบ่ายกับบ่ายที่จะได้ใครตีพร้อม มันก็เห็นร้อยเข่าฝ่าจุดดังดำกูคนตัว
อีวันทอง ผัวมึงมีอยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัวผัวไปลงสั่งนี่มึงนั่นกะสั่ง
ฟังกูด้วย กูเลยจะไม่ไปพูดอะไรเลย มาวัดทองวัดเงินแมงนั่นนู่นนี่
เอาวันนี้จะมาเป็นพระทองสิ
ว้ายเจ้าภาพเด่น
เจ้าภาพ
แม่อบตแม่อบต
อุ้ย ว่าบอกให้เงินใส่บ้านนี่ ว้า ยืนมึงอะนะ
เอายืนให้เพิ่นเบิ่งเลย
มือขับเอว โอ้ย
อุ้ยปานนั่งแบบว่า
สติ
ไม่หยังกัน
มันคือถาดเก่าเถอะ โอ้ ยกมือขึ้นดู ว้าย สาธุ
เอาเป็นบ้าที่จะมาไหวแล้วเห็นหยัง
โอ้เจ้าพ่อจักหยังอีหลีเนาะพ่อใหญ่นี่
ไม่หยัง
เจ้าพ่อจักบ่นี่
ไม่หยัง
อนุสาวรีย์กะหรี่เยาวชน
พูดต่ำป้าต่ำยักษ์
ว้า
มึงมาเบิ่งหน้าเจ้าของท่วงตะพูน
เป็นเจ้าภาพสิครับ
เจ้าภาพ
อุ้ยหน่าจะมาคือแถว
คืออย่าง
คือจังซุ้มเผาบ่ใหม่นี่แม่
คนตายตัวนั้นน่ะ
เผาบ่ขึ้นตื่นนี่
มาเบิ่งหน้าเจ้าของเนาะ
หน้าผมเป็นหยังครับ
ว่ามันรถเบิดงวดแล้ว
มันเป็นยังไง
มันเก่า เห็นหน้าพระเอกหมอลำคณะนี่แล้วไม่อยากกินหมักแตงโม
เป็นหยังคือสิว่าอยากกิน
ย่านมันใส่ลม เอาเนี่ยเอาแม่
โอ้ยให้ตัวนั้น
มักการแสดงบ่ครับ
ซื้อแฟบซักในสูตรมึงของปลอม
อุ้ย
เอาคำว่าคุยที่ยากอย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มฝ้ายไล่นั่นเองหอมสดชื่นนานสารเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายนี่บ่ครับ
เป็นความจริงล่ะ
บ่มีเหม็นอับบ่มีเหม็นสมบ่มีเหม็น
ใส่นี่กับปุ่นสามอัน
อันนี้กับปุ่นกับทองเสื้อปุ่นกินไส้กันได้
ว่าสิน้ำยาปรับผ้านุ่มได้แล้วนะ
โอ้ใส่ดีเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อใส่อยู่ในที่เขา
เดี๋ยวไปหยังแหม่
เอาไปหยังมาเนี่ย
เอากลับมานั่งพี่แล้วเนาะ
ไปยังนางยังหัน
อย่างถือตีน
อยู่สีเกตโดน เฮ้ยคือใส่มาถุงเดียวขังเดียวถุงเท่าไหม
โอ้ <laughs> ผมออกไปว่าได้
เป็นหยัง
คนหลาย เอาไปข้างหลังป้าไพ่หมดแล้วครับ
นั่งซักพุ่นอ่ะ
ขี่แล้วเราจะก็มีเรื่องบ้าง ตอดถุงเท้าข้างนี้แล้วเซ็ตไป
นี่บ่เมื่อคืนว่านี่อุ๋งอิงไปเหยียบน่ะ ของเจ้านี่สิ
เอาอันบ่แมนวัดทองบอกครับหัวหน้านี่
เอาหัวหน้าอันนี้แม่อบตเจ้าภาพตัว
ไม่เจ้าภาพ
ครับ
แล้ววันทองมาจากไหนผมขุนแผนครับ
เจ้านี่เป็นคนกล่าวตัวคนแรกเลย
ครับ
สากต่อไปวันท้องจะสอบคุณสร้างยังสิออกครับ
โอ้
เราจะกลับมาข่า
ผมบอกว่าจะมาขายฉากต่อไป
เป็นความจริงอ่ะ
ครับผมขอโทษได้หลายสนะครับผมอุ้ย
ครับ
เอาตัวไม่มาเบิ่งเถอะพอ
ไม่อย่าง
แล้วเบิ่งมานี่จะเป็นคือหมอลำอ่อแตกให้ มันสิไปหยังบุรันน่ะ
นำหาออก
เอาฉากต่อไปพบกับขุนสร้างครับ
เอาผู้รอๆมาเนี่ย โอ้ยสะอ่อน
โอ้
ว่าแต่ตัว ลูกหลานก็ได้ทำได้กาย เออ ลองแล้วหายตัวว่าแบบเลย
เป็นอย่างเธอ
ผีหลอกว้ายผี
ว่าที่คนผู้ดีผู้งามบ่ได้สิมาว่าผีอยู่บ่เนี่ย
ผีออกห่อยุคขางเจ้านั่นแหม่
ฮะ
มันออกจากโพดมาเลยพูด
เปลี่ยนยัง
อุ้ยจังไหนจังกล้าถาม
ถามกันว่าเปลี่ยนยัง
บาด มาคือจังไก่อย่างชุบแป้งทอดอยู่หน้าปากทางเขาเนี่ย
เปลี่ยนตัวจิตตัวไหนก็เอี้ย
เอาแม่มึงเสียผัวไหมทีเดียวนี้
เฮ้ย มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
จากน้ำแม่มึงตี เอาบางทีมาบ่ได้หนังสือแห้งแต่มาถามกูเสยอยู่
กูนี่แหละ เป็นมหาโจร
ฮะ
มหาโจร
ไอ้หนักกลัว
ฉายากูชื่ออย่างอ่ะ
องค์ปริมาณ
องคุลิมาน
เอาเขาขุนโจรผู้หญิงไงจะเสียไปกล้าตีเขาเลย
มันบ่มีแม่องค์ปริมาณ
ถ้าเขาแทงสุด
องคุลิมาน
ฮะ
องคุลิมานซื้อในเรียงมัน
เอาองคุลิมานติ
เออ
หัวกู
โอ้หาเขาแทงสวนมาสิว่าอย่างบักปอบนี่คือกัน
ยัง
คือไปเฮ็ดนายเงียบๆโหดๆนั่นเลย
นายยังแค่ไหน
เฮ็ดนายมันเงียบๆเขาเป็นตาญาติใช่ไหมเนาะ
เออเหรอ
เออ เป็นยังไงเขาญาติว่าบ่เนี่ย
เออ
ญาติ
มันกินดังเจ้าของ
ใส่เบิ่งเห็นเบิ่งกระคักด้วยนี่
ใส่เบื้องในจอมีบ่
เมื่อนี้ได้จ่อบ่มี
โอ้มันเห็นพืชตลาดเนาะ
โอ้เหี้ยมโหดตัวเหี้ยมไม่ดีว่ะ
เอาเงียบเงียบเงียบอีกเงียบอีก
นี่ เฮ็ด
เอาแม่
เอาไม่อย่างคือสักว่าที่นี่
แม่งเกือบตาย
เป็นอย่าง
หายใจบ่ออก
บ้าคนพี่บ้ากินหนังเจ้าของไหน
เฮ้ย
ไม่อย่าง
บ่ต้องมาว่าเลยหรอก เอาชีวิตมา
เอาเสียวชีวิตเขาไปเห็นอย่างเลย
ขอที่ขามัน
พาเขาเห็นอย่าง
คอยขามันแล้ว999คน
โอ้
มันมีคนกี่พัน
คนที่พัน
ถูกต้อง
เจ้าสิขาไปเพื่ออย่าง
เป็นอมตะ
โอ้อยากมีชีวิตเป็นอมตะ
เข้าใจปะ
เอาบักปอบนี่แม่ มึงอยากได้ยังเอาปันกูเป็นขาสตาร์ทมอไซค์แท้
กูให้โอกาสมึง มึงเสียชีวิตมึงบ่
เอาไผสิบ่หักชีวิตเจ้าของ
ผู้ใดสิอยากตาย
เศร้าขาซะ
ขอชีวิตจายักขาคุณพ่อ
บ่ให้ขา
เออยักขา
มันต้องมีของแลกเปลี่ยน
เอาอย่างเปลี่ยน
เอานิ้วมือมา
เอาเนี่ย
อ๋อชัดเจน
มันเป็นหยังกันลูกพี่
ควาย
จากว่าล่ำเรื่องหยังหมอแรกมาล่ำเป็นขุนแผน
เออ
ว่าที่เป็นขุนสร้างพ่อแม่นติ
สองเรียง
เป็นหยังขนาด
องคุลิมาน
องคุลิมานโอ้ยแต่ว่าดีได้เนาะ
ดีว่ะ
บ่ได้ฟังโดนและเด้
เอาเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้อาจารย์ฟันฝากไปบอกหมอนั่น
ถูกต้อง ได้
ล่ำเรื่องนี้
ไปเลยเนาะ
ไปเลย
เฮ้ย
พูดเราใจ ขอเสียง คือว่าซ้อมใช้กันที่นั่น มันข้างแตก แต่คือสิว่าจะของผู้ดีเนาะ
ปาดโอ้โหสแตกยากสแตกขาดอ้างแต่ว่าเป็นยาปลาข้อก็ไม่อยากกินปลาเค็งก็ไม่อยากกิน สแตกยากสแตกแค้น
เดี๋ยว ตัวเห็นยังกันเลย
น้ำหายากินเขา
อีปอบมึงเอ้ยกวนเชียงบินตำตึก
น้ำ
ยาหนูเลย
ยา
ยา
ตัวรับยังไง
ยากินปิง
ห่วยวันท้องว่าแม่นติ
บออีเขียวความ
โอ้ตัวซื้อเฉียวก้อม
เขียวความสิว่า
อันนี้มึงมาอย่างก่อ
เอายากินปิง
นี่มึงกูจะมันตายย้อนปิง
อันนี้ผู้ใดพอ
แต่ว่าบ่ได้ฟังโดนเลยนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้เนาะ
มันมวนตัวเรื่อง
ไปบอกสองคนกับวางสันวันหนึ่งเขาบอกไปแล้วว่าลำขุนแผนกับลำองคุลิมันบ่ดีเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้ละ
ลำเรื่องนี้เลย
อุ้ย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 ชักเปลี่ยน มีมึงพาจอดจับแล้วจะใส่บาทเนี่ย
เอาจอนจัดมองไร มึงจะได้ยังมาจอนจัดเลยนี่
เรวเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีน้อย ใจพี่ยังแก่น้อยนำนางลูกเต้าคำปฏิบัติธรรมคำกับบ่บันรูใด เพราะใจอายห่วงแต่นาง เอ้ย เด้อนาง
โอ้คือเดือแห้งแล้ววะ
อีราวดี
อ้าว
อีสองจิตสองใจอีสองรอบอีสองปอบ มึงว่านานลบ มาอยู่แบบนี้เลยมึงหนีกูไม่หยังอีราวดี
อ่า
ฮะ นี่บอกสุวัฒนะแฟนใหม่มึง
โอ้ยกราบนมัสการก่อนถอดพระข้าวจุน
คุณเจ้า
พระคุณเจ้า และทำมา
โอ้ย เขาเรียกว่ามึนหูมึนตา
เอา
คอยนี่เป็นผู้เบิงหมอลำ
ฮะ
คอยว่าเป็นอีลีลาวดี
ปากคุณจุน
เจ้าเป็นหยังนี่นะ
เป็นเลวัด
เฮ้ยบ่คือหรอกต้อง
นั่นมหาลาวดีสันได้ดิ
บ่เป็นตัวไม้ซะ
ตัวไหน
เป็นตัวไร
ไส้อยู่
บ่เล่นเรื่องไส้อิ๋วกูบ่เล่น
เป็นหยัง
ไม่ยัง
ท่านน้ำหาพระไตรปิฎก
ห่วย
อุ้ยมือนี่แห่งล่ำอยู่ป่า
เป็นยังไง
ไปจิบ
เดี๋ยวไส้อิ๋วนี่คือหยัง
ไส้อยู่กันแม่งแนวเดียวเลยล่ะ
ไม่หยัง
หน้าใกล้เคียงธรรมชาติกับพี่เล่าผู้เดียวนี่ล่ะ
ผู้ใด
ลิง
ผ้ากระเตกเลย
รับยังไงก็พอ
เรื่องเลวัดลาวดีวดา
บอกอีอ้วนเข้าไปวันหนึ่งมันรับเลี้ยง
โอ้ย บ่เอา
งานกินปิงหมอเข้าไปวันหนึ่งโอ้ย
เอาเรื่องนี้แหละมันจังบ่ตี
ฮะ
เอาเรื่องนี้ล่ะ
มันโศกมันขึ้นดิ
เออมันโศก
อันเรื่องนี้มีเนื้อหาสาระเป็น อนิทานปฐมสมโพธิ
เออ
ปฐมสมโพธิ
นิทานชาดก
นี่นะ เออห่วยโศกครับ
เอานี่ละเอานี้ท่านเลี้ยงปลูกข้าวโพดนี่ละ
โอ้ยปฐมสมโพธิ
ปฐมสมโพธิ
กูข้าวโพดแม่มึง
เออไป
เออเกี่ยวกับพุทธประวัติขันสันรับเนี่ยจะไปบอก
ไป บอกเขามาร่ำเรียงเดียวกันนี่ละ
เออเอา
โอ้ยออกมาสี่คนลั่นสี่เรียงเอาลง
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยคุณแผนตามหาน้องอีวันทองอีสาสัวผัวมันมีอยู่แล้วมันนั่นจะสร้างเป็น
เอาบักปอบนี่มันท่านแล้วอยู่
นานกูว่าแล้ว อีวันทอง อีมีจิตใจสัวซา แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บอกไว้เป็น มือนี้ แผนสิตัดคอมึงเสียประจานเพื่อบอกให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่คนรุ่นหลัง กูตัดคอมึงเสีย
โอ้ย โอ้ สาวแหน่ โอ้ยกูปวดหัว
อุ้ย บ่มีความคืนได้เอา นี่ <laughs> กูจะตัดคอมึงเสียบประจานอีบัต
ยอด
อ้าว โอ้บอกคุณสั่ง
มึงที่ไปใช้
มึงสิไปใส่
อันน่ะ แอบไม่ชู้กับพระมันบอ เลือกเอาพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างบอก
เออ
เลือกเอาหน้าตาคือลิง
โอ้ยแบบนี้ก้อยกล้อง
ต้องคอย อันน่ะเสียงนิ้วไว้บ่มึง เอานิ้วมา เอานิ้วมา
มึงก็บอกใช่ไหม
เอานิ้วมา
เออยุบไปไหนกับว่าเศร้า
ตาย
ไทยหำกูแล่นคืนแล้ว
เล่
เนี่ย
เล่
เอาไหมเดี๋ยวรอไฟ
คือดังดีเลยเว้ย เอาไม่ขอใกล้
มึงอย่าแหลม
คือดังดีแท้
ฟัง
อีเวอร์
ฟัง มือนี่กูตีแห้งกว่ากูตีแค่ นะ จะแค่ไหนเอ้ยมาหมดวงเลย
มา
หยุด
เอาละนี่ตัวมัน
หยุด
แบน
ไอ้ แหวนมึงไอ้แหวน
เออ
แหวน
หัวแตกคนแล้ว
บ่แห้งคัก เอาดิมึงไว้กันนี่อี
ไป พวกเจ้าถอยไป นี่มันอีวันทองเมียกู กูสิขามันเอง
ว้าย
ถอยไป
เอาไปเลย ตายซะ
หยุด หยุดอยู่อย่ากระดุกกระดิก มึงหยุดอยู่ตรงนั้นหยุด
เอ้า
ยกมือขึ้น
ไม่ได้ปูน
โอ้ยไอ้ฝาย มึงเสียวว่านิว ใส่หลักพระ
ฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
เอาเป็นพระคือบอรอนวัดหลับอ้าว
ก็นอนป่านอนดงเอาเลย
ยืนขึ้น
Stand up please
อะไรอ่ะ
ยืนขึ้น
ยืน เคยกินไหมลูกปิน ลูกปิน เคยกินไหม
เมื่อวานนี่ฉันกินกับป่นสองกระบอก ห้องหูกูวิ่ง
คือว่าไก่แท้ เป็นพระจริงๆเหรอ
ใช่แล้วสิ
ขัดแชม มาเต็มยศเลย
คุยมาสร้างเป็นที่แท้สู กูสร้างแท้แท้ มันกูอายคนละกู